สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน
ยอดยอดใหญ่
มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านหนองบัวน้อยตำบลนาดานอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูครับผมเพิ่นจะเปิดจักโตเดี๋ยวขอไปสอบถามคุณพ่อกันได้เลยครับ สวัสดีครับแนะนำตัวได้พ่อ
พ่อกองนูนบ้านหนองบัวน้อย
ครับ
อันหมู่ที่ตำบลนาดานสุวรรณคูหาเด้อ
ครับ
แม่น
ก่อนสิมาเปิดบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาเบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
08721
08721
940
940
39
39
เออนั่นล่ะ
ครับพ่อกองหนุนเนาะ
พ่อกองนูนหนองบัวน้อยตำบลนาดานสุวรรณคูหาหนองบัวลำพูเฮานี่ล่ะ
ครับผม ครับ
แม่น
พ่อสิมาเปิดจักตัวครับมื้อนี้
สองตัว
สองตัวแม่ลูกเนาะ
แม่ลูกแม่ลูกท้องว่างเด้อล่ะเด้อ
ครับแม่ลูกท้องว่าง เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดพ่อ
อันธรรมดา
สายบ้านๆเนาะ
สายบ้านเฮา
สายบ้านๆนะครับ
แต่ว่ามันตัวใหญ่
ครับผม
พอพันธุ์มันตัวใหญ่
อ๋อครับ
ไว้คอกอันนั้นเขาเจ้า
ครับความสูงเพิ่นหลายปานใดพ่อ
ความสูง135
สูง135ประกันความสูงขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกเนาะพ่อเนาะ
บ่ทกบ่ถอนบ่ดอกบ่แดกเรียบปันเรียบมา
ครับผม ครับผมงามแม่นบ่พ่อ
แม่น
ครับสถานะนั้นท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่พ่อ
บ่มันว่างอยู่เดี๋ยวนี้
ท้องบ้าง ท้องบ้างแม่นบ่พ่อ
แม่นแม่น มันขึ้นอยู่
อยาก อ๋อมันขึ้นแล้วเนาะ
ไปทับเอามักตัวไหนเขาทับ
มักพ่อพันธุ์ใดก็จังเอาไปทับเอาเนาะพ่อเนาะ
แมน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 
งามครับแม่นี่อัตลักษณ์ดีเพิ่นมีชมแม่เพิ่นก่อนนะครับ นะครับเบิ่งโค่นหางเนาะครับเบิ่งท้ายนะครับ
หูปัญญาลูกซัก
นมซีเต้านะครับโค่นหางใหญ่พ่วงหางงามเล็บแข้งเล็บขาดีเนาะพ่อเนาะเล็บแข้งเล็บขาดีสวยแม่นี่ครับ
บ่ มีตำหนิหมองใด แมน เล็บปันเล็บมา
ครับผมเพิ่นได้ลูกตัวเดียวนี่แม่นว่าพ่อ อ๋อลูกตัวเดียว
แมน
มาชมลูกเพิ่นเนาะครับลูกเพิ่นนี่เป็นสายพันธุ์ใดพ่อ
อันสายพันธุ์อันพื้นบ้านเขานี่แหละแต่ว่ามันตัวใหญ่
อ๋อเป็นพ่อพันธุ์ฝูงใหญ่แม่นบ่พ่อ
แมน แมน
เบิ่งโค่นหางเพิ่นใหญ่ดีเนาะ
พอมันตัวใหญ่
ครับเพิ่นอายุได้จักปีแล้วพ่อนี่
อันยังบ่ทันฮอดปีบ่ทันฮอดปี
อ๋อ
แมนแมน
ได้10 เดือนบ่พ่อ
แมน
อ๋อได้10 เดือนแล้วเนาะครับพันธุ์ตัวนี้งามสวยนะครับผมความสูงเพิ่นหลายปานใดพ่อนี่
ความสูง135
บ่อันควายผู้น้อยนี่ครับผม
โอ้บางน้อยนี่มันสิ120นี่ล่ะ
โอ้120เนาะ
แมน
ครับเบิ่ง มาเบิ่งแม่เพิ่นเนาะครับผมแม่เพิ่นเบิ่งตานะครับ
ยอดยอดยอดลูก
ตาแต้มแก้มจ้ำคองถุงน่องขาวเอือบกเผาใหญ่เล็บแข้งเล็บขาน้อยกอดม่นดีนะครับผม
ปานเล็บมา
ครับผมสวยเขาอุ้มบาทบ่พ่อนี่
แมนแมนเขาอุ้มบาท
เขาอุ้มบาทนี่ขวัญสองทางเนาะครับผม งามครับแม่นี่อัตลักษณ์ดีนะครับ ลำตัวยาวดีนะครับท้องว่างอย่าเอาไปใส่พอพันธุ์ใดก็ได้เนาะครับผม
แมน
ไป พัฒนาเอานะครับผมงามครับผม เปิดราคาหลายปานใดครับพ่อโคมนี่
อัน13 5,000
13 5,000
ต่อกันได้
135,000 บาทเนาะ
แมนแมน
ครับผม ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
แมนแมนแมน
ต่อรองได้เนาะครับมาเบิงมาชมเอานะครับผม อยู่กับพ่อหนุนนะครับบ้านหนองบัวน้อยจากมาเบิงมาชมเอาตัวจริงกับมาเบิงมาชมเอานะครับผมเปิด
ยอด
แม่ลูกนะครับแม่ลูก เป็นเพศผู้นะครับ เป็นตัวผู้นะครับ สวยนะครับ ตัวผู้นี่สูงดีนะครับอยากได้เป็นพ่อพันธุ์ก็มาเบิงมาชมเอานะครับ ผม งามๆเลยครับ เปิด135,000 บาทนะครับ
แมน
ครับมาเบิงมาชมนะครับ ต่อรองได้นะครับบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่มีตำหนิ
สวยนะครับ งามครับผม เปิดแม่ลูกเท่านี้เห็นบ่พ่อ
แมน
ครับเปิดแม่ลูกนะครับผม ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิต เกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ